นั่นหนูจะทำอะไรน่ะ
เพเห็นไหมคนนั้นน่ะเขาทิ้งขยะลงพื้นหนูจะไปห้ามสักหน่อยทำไมเพหยุดอะโอ๊ยเขาเดินไปแล้วเห็นไหมเนี่ย โอ๊ย
แล้วน้องหนูจะไปพานกับเพเขาได้ไงล่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิมาพูดจากันดีไหม
คุณลุงคะก็ดูสิคะแย่จังเลยเมื่อสักครู่หนูเพิ่งอ่านดูในหนังสือสารานุกรมไทยฉบับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเขาบอกว่านับวันปริมาณขยะยิ่งเพิ่มขึ้นมากทุกวันทั้งเศษอาหารที่เรากินเหลือไหนจะถุงพลาสติกอีก เพราะของเหลือใช้ทุกอย่างกลายเป็นขยะหมดแล้วถ้าเราไม่ทิ้งเป็นที่เป็นทางอย่างนี้บ้านเมืองก็สกปรกแย่สิคะ
วันนี้น้องหนูเป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมดุจังเลยอ่ะ
อ๋อ เมื่อวันก่อนคุณครูที่โรงเรียนให้เราทำรายงานเรื่องเกี่ยวกับขยะกัน เราก็เลยหาข้อมูลในสารานุกรมก็เลยรู้ว่า มนุษย์เราเนี่ยแหละที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดขยะขึ้นมา นอกจากจะทำให้บ้านเมืองสกปรกแล้ว ยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคอีกต่างหาก
เราก็เลยต้องช่วยกันลดปริมาณขยะไงคะ
ไหนใครลองบอกลุงบ้างที่ว่าถ้าเราจะลดปริมาณขยะเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง
หนูนะคะเอาขวดนมที่ใช้แล้วมาล้างแล้วก็เอาน้ำใส่กินต่อในตู้เย็นค่ะ
ส่วนของเพเอากระป๋องขนมที่ใช้แล้วมาปลูกต้นไม้ครับ
ของแววนะคะแววใช้กระดาษทั้งสองหน้าเลยค่ะเพราะว่าแววรู้มาว่ากระดาษเนี่ยนะคะในปริมาณ1ตันเราต้องเสียต้นไม้ทั้งหมด17ต้นเลยค่ะ
โอ้สุดยอดเลยเก่งทั้ง3คนเลย ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะ เขาเรียกกันว่าเป็นเอาของที่ยังใช้ได้อยู่กลับมาใช้ใหม่ อย่างเช่นพวกแก้วกระดาษ พลาสติก โรงงานก็จะเอาไป ทำการแปรสภาพหมุนเวียนนำกลับมาใช้ใหม่หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ารีไซเคิลลองดูที่ข้างห่อมันจะมีเครื่องหมายรีไซเคิลอยู่ ดังนั้นเราแยกประเภทขยะซะแล้วก็ทิ้งให้ถูกที่
แต่ว่าเวลาหนูเห็นรถเขามาเก็บอะค่ะเขาก็เก็บไปแล้วก็เทรวมๆกันไม่เห็นจะแยกเลยนี่คะ
นั่นน่ะสิคะเพราะน้องหนูพูดขึ้นมาหนูก็นึกสงสัยเหมือนกันค่ะเพราะเวลาเขาเก็บไปก็ไม่เห็นจะแยกประเภทเลยอะค่ะแล้วเขาจะไปแยกกันที่ไหนแล้วเขาก็เก็บกันเร็วมากเลยนะคะ
เออจริงด้วย
งั้นวันหลังเราให้คุณลุงพาเราไปดูที่โรงงานขยะกันดีไหม
แล้วมันจะไม่เหม็นมากหรอ
นั่นนะสิ งั้นวันหลังเราไปดูให้รู้จริงเลยว่าไอ้โรงขยะเนี่ยมันเหม็นจริงหรือเปล่า ว่าแต่ว่าน้องหนู เดินไปเก็บขยะที่เขาทิ้งเมื่อกี้เนี่ยมาให้เรียบร้อยเสียก่อนแล้วก็มานั่งคุยกันต่อดีไหม
คะ ค่ะคุณลุงค่ะ